สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอาจารย์ฮาร์ดอาจารย์ชยานนท์อวิคุณประเสริฐกับรายการ Heart of Sport นะครับวันนี้มีประเด็นที่จะมาพูดถึงเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับบทสรุปของลีกเอิงฝรั่งเศสเซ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 นะครับหลังจากที่ไม่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ สมาคม ฟุตบอลฝรั่งเศสก็นะครับมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับ ปิด ฤดูกาลสรุปอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับ ฟุตบอลลีกฝรั่งเศสนะครับทุกทุกทุกชั้นทุกดิวิชั่นนะครับก็คือได้บทสรุปเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะครับก็ตัดจบไปเลยนะครับในสำหรับฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับก็สมาคมลูกหนังฝรั่งเศสก็ แอล เอฟ บี นะครับก็ได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็โดยการหาค่าเฉลี่ย คะแนนแต่ละนัดของ ของแต่ละทีมของแต่ละดิวิชั่นแต่หลักๆเราจะพูดถึงเฉพาะลีกเอิงนะครับคือลีกสูงสุดของประเทศฝรั่งเศสเท่านั้นนะครับ ฮะก็เพราะแต่ละทีมเนี่ยก็จำนวนแมตช์แข่งก็อาจจะไม่เท่ากันบางทีมก็อาจจะเตะไปยี่สิบเจ็ดนัดบางทีมก็อาจจะเตะไปยี่สิบแปดนัดเพราะฉะนั้นเขาก็เลยหาค่าเฉลี่ยนะครับว่าแต่ละทีมที่เตะไปเนี่ยมีค่าเฉลี่ยคะแนนเท่าไหร่ก็บทสรุปก็คือทีมที่คว้าแชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศสประจำฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ก็ได้แก่ทีมปารีสแซงต์แชร์แมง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 หรือ พี เอส เช นะครับโอ้โหเป็นแชมป์ลีกเอิงสามสมัยติดเลยนะครับอ่าก็แข่งไปทั้งหมดนะครับยี่สิบเจ็ดนัดนะครับมีหกสิบแปดคะแนนนะครับก็ค่าเฉลี่ยต่อเกมก็ได้อยู่ที่ สองจุดห้าสอง นะครับส่วนทีมอันดับสองก็ได้แก่โอลิมปิกมาเซนะครับก็แข่งไปทั้งหมดยี่สิบแปดนัดนะครับก็ มีอยู่ห้าสิบหกคะแนน ค่าค่าคะแนนเฉลี่ยต่อเกมก็ สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับก็มันห่างกันนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองโอ้โห ห้าสิบหกต่อหกสิบแปดก็ห่างกันต้องสิบสองแต้มนะครับแล้วยังแข่งมากกว่าอีกนะครับเหมือนบางลีกเดี๋ยวพูดตอนท้ายๆแล้วกันนะครับ นะก็ เท่ากับสองทีมนี้นะครับก็จะได้ไปเตะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในใน ฤดูกาลหน้าส่วนอันดับสามนะครับ อันดับสี่อันดับห้าก็จะได้ไปเตะยูโรปาลีกนะครับก็ได้แก่ทีมริลนะครับทีมแรงแล้วก็ทีมนิสนะครับก็ทั้งสามทีมก็อันดับสาม สี่ ห้าก็จะได้ไปเตะในยูโรปาลีกสำหรับทีมตกชั้นฤดูกาลนี้โดยปกติลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยอันดับสิบเก้ากับยี่สิบเนี่ยตกชั้นแน่นอนนะครับก็มี อันดับ สิบเก้า ก็ทีมอาเมียงนะครับ ก็มีอยู่แค่ ยี่สิบสาม แต้ม คะแนนเฉลี่ยต่อนัดก็ ศูนย์จุดแปดสอง นะครับ ส่วนอันดับ ยี่สิบ ก็คือตูลูสนะครับ ก็มีอยู่แค่ สิบสาม แต้มเท่านั้นเองนะครับ คะแนนเฉลี่ยต่อเกมก็ ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ซึ่งปกติลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยจะมีตกชั้นทั้งหมด สาม ทีมนะครับ ก็คือมีทีมอันดับ สิบแปด เนี่ย ส่วนทีมอันดับ สิบแปด เนี่ยก็จะไปเพย์ออฟนะครับ เย่าเยือน สอง นัดกับทีมอันดับ สาม ของอ่าลีกทูนะครับ ฝรั่งเศส แต่ว่าปีนี้ทาง สมาคมลูกหนังฝรั่งเศสเขาก็ยกเลิกการเพย์ออฟไปก็ตกชั้นอยู่แค่แค่ สอง ทีมก็คือทีมอันดับ สิบเก้า กับ ยี่สิบ ก็คืออาเมียงกับตูลูสเท่านั้นนะครับ ส่วน ทีมที่ได้เลื่อนชั้นก็ได้แค่ สอง ทีมนะครับ ก็แชมป์ลีกทูฝรั่งเศสก็คืออาริยองนะครับ ส่วนรองแชมป์ก็คือทีมรองนะครับ ก็ปิดจ็อบสรุปไปเลยนะครับสำหรับ ลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งในมุมส่วนตัวผมนะ ผมก็เห็นด้วยนะครับสำหรับการตัด จบบทบาทไปเลยสำหรับสถานการณ์ช่วงนี้นะครับ ที่มันเป็น โรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่มันแพร่กระจายไปทั่วโลก โดยเฉพาะใน ในทวีปยุโรปเนี่ยได้ได้รับผลกระทบ หลายประเทศเลยหนักๆก็พวกอย่างอิตาลีสเปนนะครับ อังกฤษอย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้รับผลกระทบเยอะมากนะครับ มียอดผู้ติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตสะสมเนี่ยโอ้โห เยอะเป็นอันดับต้นๆของโลกเลย เพราะฉะนั้นก็ลีกเอิงฝรั่งเศสเขาก็ ตัดไปเลย ส่วนลีกใหญ่ๆบางประเทศเนี่ยก็ยังหาบทสรุปไม่ได้อย่างบุนเดสลีกาฝรั่งเศสเนี่ยก็เห็นว่าทีแรกว่าจะกลับมาเตะวันที่ แปด พฤษภานะครับ ซึ่งทาง ดี เอฟ บี เขาก็ประชุมกันเรียบร้อย แต่คราวนี้เห็นล่าสุดบอกว่ารัฐบาลเยอรมันเนี่ยอาจจะให้มีการเลื่อนไปอีกนะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เห็นว่าจะกลับมาเตะต้นเดือนมิถุนาก็ไม่รู้จะไอ้นั่นไหม เพราะว่าโดยปกติธรรมชาติเนี่ยปฏิทินกีฬา อาชีพเนี่ยถ้าใครติดตาม ฟุตบอลหลักๆเลยนะครับฟุตบอลนะครับช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยจะเป็นช่วงท้ายฤดูกาลแล้วนะครับบอลท่งบอลถ้วยบอลอะไรหลายๆอย่างเนี่ยจะเริ่ม จะเริ่มมาเตะนัดชิงชนะเลิศช่วงช่วงเดือนพฤษภาแล้วนะครับ ก็จะมียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นแหละที่จะเตะเป็นนัดปิดท้ายของ ลีกในทวีปยุโรปซึ่งมันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วก็อาจจะเป็นประมาณช่วงต้นเดือนมิถุนาเพราะโดยปกติช่วงมิถุนากรกฎาเนี่ยจะเป็นช่วงปิดปิดฤดูกาลของของนักเตะอาชีพเขานะครับเพราะมันจะมีการแข่งขันกีฬามหกรรมใหญ่ๆระดับโลกแข่งกันช่วงช่วงปิดฤดูกาลไม่ว่าอย่างเงี้ยโอลิมปิกเกมเนี่ยจริงๆก็ต้องแข่งช่วงนี้นะครับมิถุนากรกฎาอะไรเงี้ยนะครับ ฟุตบอลโลกอย่างเงี้ยนะครับ ยูโรอย่างเงี้ยยูโรปีนี้ก็ต้องเลื่อนเหมือนกันนะครับอย่างเงี้ยมันก็จะเตะช่วงเนี้ยแล้วก็จะกลับไปเปิดฤดูกาลประมาณช่วงเดือนสิงหาคมนะครับ แต่ตอนเนี้ยคือพอมันเกิดวิกฤตอย่างเงี้ยขึ้นมาเนี่ยผมก็เลยว่าการตัดสินใจอย่างหลายๆลีกเนี่ยเบลเยียมตัดสินใจไปก่อนเลยปิดฤดูกาลไปเลยรู้สึกอันเดอร์อันเดอร์เรสนะครับก็ก็คว้าแชมป์ไปผมว่ามันก็ดีเพราะว่า ก็มันจะได้ไม่กระเทือนปฏิทินในฤดูกาลถัดๆไปไม่ใช่ถึงแม้คุณจะมาแก้ปัญหาโดยการเตะปิดสนามหรือว่าเร่งเตะแบบสัปดาห์ละสองนัดสามนัดอะไรเงี้ยนักเตะมันกรอบหมดนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมว่าตัดจบไปเลยแล้วฤดูกาลหน้าช่วงเดือนสิงหาอะไรเงี้ย รอดูวิกฤตไอ้โรคระบาดโควิด สิบเก้า ว่ามันจะ ทุเลาบรรเทาลงไหมถ้าทุเลาบรรเทาลงก็กลับมาเปิดฤดูกาลตามปกติแล้วก็หามาตรการการแข่งขันกันไปว่าว่าจะ ดำเนินการอะไรกันยังไงนะครับเพราะฉะนั้น อย่างเนี้ยเอาวนเข้ามาเลยพรีเมียร์ลีกเนี้ยโอ้โห ก็ยกแชมป์ให้เขาไปเถอะครับลิเวอร์พูลน่ะโอ้โหนำ ที่สองแมนซิตี้ตั้งกี่แต้มนะเขารอคอยมาต้องสามสิบปีผมไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลนะเออแล้วก็ไม่ใช่ว่าชอบหงแดงลิเวอร์พูลแต่ก็นะมันมันเตะมาขนาดนี้แล้วรถแห่เขาเตรียมแห่แล้วอะนะ นะถึงแม้ไอ้รัฐบาลไอ้เทศบาลเมืองลิเวอร์พูลมันจะไม่แห่แต่ว่า ประเทศอื่นเนี่ยอย่างประเทศไทยอะเขาเตรียมรถแห่ไปแล้วเออลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยกแชมป์ให้เขาไปเหอะเขารอมาตั้ง สามสิบปีแล้วครับเพราะฉะนั้นก็นี่ก็ นะ ก็ภาวนาว่าให้ อยากให้มันเหมือนเหมือนกันอะทุกลีกในในทวีปยุโรปมันจะได้ไม่กระเทือนปฏิทิน การแข่งขันใน ในแบบทั่วๆไปก็เห็นใจนักเตะอยู่เพราะมันก็พักนานมาพอสมควรนี่ถ้าเดือนกว่าถ้าไปรอเปิดฤดูกาลอีกโอ้โหอีกสามเดือนเงี้ย นักเตะมันก็อาจจะอ่าอะไรอะ ความฟิตของร่างกายมันก็มีผลนะครับมันอาจจะโอเคคุณซ้อมอะไรมันก็ไม่เหมือนการแข่งขันช่วงการแข่งขันเนี่ยช่วง pre-season เนี่ยนะหรือช่วงหมด season เนี่ย มันก็ความฟิตของร่างกายมันก็แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นนักเตะบางคนโอ้โหกว่าจะเรียกความฟิตกลับมาเนี่ยเปิดฤดูกาลไปแล้วเดือนสองเดือนกว่าจะฟิตกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะช่วงปิด season มันมันก็มีปัญหาจากที่เคยปิดประมาณสองเดือนโอ้โหนี่กลายเป็นปิดไปประมาณสี่เดือนเบิ้ลไปอีกเท่านึงเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการเรียกความฟิตความพร้อมอะไรกันเนี่ยตลาดซื้อขายนักเตะก็กระเทือนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มาพูดให้ฟังนะครับสำหรับบทสรุปของ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับว่าก็คว้าแชมป์ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับ เป เอส เช ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับแล้วก็เสียใจด้วยกับสองทีมที่ที่ตกชั้นนะครับสำหรับ ไอ้อะไรอะ อาเมียงกับตูลูสนะครับแล้วก็ดีใจกับทีมที่ได้ขึ้นชั้นขึ้นมาคืออาริยองกับรองนะครับก็ ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube ให้กับรายการ Heart of Sport ด้วยแล้วกันนะครับ มีประเด็นอะไรใหม่ๆ น่าสนใจอะไรยังไง ก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้รับทราบรับฟังกัน ยังไงวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ Yes.